ครับครับสวัสดีครับวันนี้เจอใช่ไหมครับวันนี้ก็อยู่ที่ บ้านปักโสลำพานอำเภอ ตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายครับวันนี้ใช่ไหมก็ จากปัญหาที่ว่าข้าวราคาถูกนะครับใช่ไหมก็ มาเสนอแนวทางการแก้ปัญหานะครับ ช่างแมวที่บ้านก็จะทำกันอย่างนี้นะครับ เอาแบบเราก็ เก็บข้าวตากแดดแล้วก็เก็บไว้ในยุ้งฉางก่อนจะดีกว่าไหมอะไรประมาณนี้ครับ ในเมื่อราคาถูกเราก็ไม่ขายนะครับ เราก็เก็บไว้ขายที่ตอนราคาแพงอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนี่ก็ใช้ รถมิตซูนี่แหละ ไททันตัวเตี้ยหน้าใหม่นะฮะวันนี้ก็ เวลานะครับ 7:37 นะครับวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ นี่ก็มี ขนข้าวแบกมาละบางส่วนนะครับ มีตรงโน้นอีกนะต้องเก็บหมดก่อน นะครับ ซูบิชินี่แหละ เมื่อเขาจะขนต่อนะครับ ตอนนี้รอแดดอยู่นี่ยังเช้าอยู่ ที่ไร่ที่สวนนะครับ โอเค นี่เป็น ข้าวนานะนาปีนะนาปี ข้าวเหนียวนาปี โอเคในความคิดช่างแมวนะคิดว่าเราก็ เอาไปเก็บในยุ้งฉางก่อนนะครับ เดี๋ยวจะคร่าวๆก่อนเอาขนแค่นี้จริงๆจะขนหมดนะครับ ก็เดี๋ยว จะพาไปถึงยุ้งฉางเลยละนะครับ เก็บไว้นะครับเป็นกระสอบก็ได้หรือจะเทก็ได้นะครับ พอเขาก็ตากไว้นะครับ ทีนี้มัน7 โมงเช้าอยู่ 7:30เนาะ รอแดดพระอาทิตย์มาส่องให้ข้าวมันแห้งทีแล้วก็ใส่กระสอบนะครับ ใช่ไหมก็จะใช้ รถนี้ขนนะครับ อันนี้ก็แบกชุดนี้ก่อนนะครับ แบกที่เก็บก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ถังเก็บอีกทีนะครับ แบกแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับมาก็แบก ใส่กระสอบนะครับ ใส่บ่า ข้าวใส่กระสอบใส่บ่า ใช่ไหมก็ลูกชาวนานะเกษตรกรเหมือนกัน เหมือนท่านทุกคนนะฮะ โอเค ก็โยนเลย ใส่รถเลย โอเค ต่อครับ ต้องรอให้ ก็ไม่น่าจะเกิน 20 กระสอบนะครับ รวมทั้งหมดแล้วนะครับนะ นี่บางส่วนก่อน เดี๋ยวไปบางส่วนก่อนแล้วกัน โอเคนี่ค่อยยกแบกกัน ไม่สะดวกนะครับมือเดียว อ่ะ โอเคนี่ก็เก็บแล้วนะครับ อ่ะนี่เหลือเก็บทีนะครับ ไปละอ่ะขึ้นรถไปแล้วนะครับ นี่ก็ เอาที่ บน บ้านสวนด้วยนะครับ ขึ้นอีกก็ประมาณ10กระสอบนะครับ มันทั้งหมดไม่เกิน20กระสอบ สอบปุ๋ยนี่แหละ ข้าวเหนียวนาปีนะครับ พ่อเนี่ย ไปพ่อไปส่งกันไป ถ่ายวิดีโออยู่ ส่งขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็จะเดินทางจากเนี่ย นานอยู่บ่ไม่เอาไปคนเดียวก็ได้ พอน้ำขึ้นเดี๋ยว ก็จะนี่ เดี๋ยวไปคนเดียวก็ได้ไปขึ้นเรากันนะครับก็เดินทางจาก ที่สวนเนี่ยเข้าตัวบ้านลำพานปากสมเนี่ยก็ประมาณ8 กิโลนะครับ โอเค ไปกันช่างแมว กับมิตซูบิชิไททันตัวเตี้ยหน้าใหม่นะ โอเคเดินทางกัน เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรา ซื้อรถมา ก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับไม่ใช่ ซื้อรถใหม่มา เพื่อจอดนะครับ โอเค ชมบรรยากาศนะครับ ของ อำเภอสังคมไปด้วยนะครับ ก็มียางทางคอนกรีตนะครับก็มี งบพัฒนานะแต่ละจังหวัด ก็โอเคนะครับ อย่างน้อยมาไล่มาสวนแต่ก่อนก็จะเป็นถนน ดินแดงนะครับดินแดงเหมือนกันดิน ก็จะมีสวนยางพาราสวนกล้วยอะไรเนี่ยของสาว ส่วนมากก็จะเป็นยางพาราครับตอนนี้ ที่อำเภอสังคมนะครับ ก็แล้วแต่ ต้นเล็กต้นใหญ่กันไปบรรยากาศเขียวๆ ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ตามไปถึง ยุ้งข้าวเลยนะครับ หรือว่าเล้านะครับ ภาษาอีสานก็เรียกเล้า เล้าเก็บข้าวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสวนนะครับ เงาะทุเรียนอยู่นะครับ ตรงนี้ ใช่ไหมก็รอดำเนินการต่ออยู่นะครับ หางบอยู่ ที่จะทำสวนต่อนะครับ ที่ อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนี่ก็ ทำอะไรแล้วแต่ก็ต้องใช้งบประมาณนะครับ อันนี้ก็ปลูกกล้วยไว้1,000 ต้นนะครับกล้วยน้ำว้า1,000 ต้นก็เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวค่อยจัดการเรื่อง งบประมาณต่อนะครับ ว่าจะ วางท่อหรือปลูกทุเรียนต่ออะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าปีนี้ประสบปัญหาเรื่องโควิดนะครับ รายได้ก็ลดลงกันทั่วหน้านะครับ <laughs> แม้แต่สายช่างก็เหมือนพอๆกันนะครับ ก็ดิ้นรนกันไปนะครับ ไหนจะค่า เช่าบ้านนะใช่ไหมก็เช่าบ้านเหมือนกันนะครับเช่าบ้านผ่อนรถอะไรเนี้ย ส่งลูกเรียนอะไรต่างๆนะค่าใช้จ่ายก็ มีกันทุกๆคนนะครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งช่างแมวแล้วครับเหมือนกันนะครับ ไงก็สู้กันต่อนะครับ เรา ต้องผ่านปัญหาไปนะครับ อย่าท้อแท้นะครับ อย่างที่แมวออกรถมาก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับ ไม่ได้เอามาจอด ขับเท่นะครับ เราซื้อมาแล้วต้องมาใช้ประโยชน์ได้ ใช้ขับมาจอดให้สวยงามที่บ้านเฉยๆ เอามาช่วย พ่อแม่ได้ช่วยครอบครัวได้ช่วยตัวเราเองได้นะครับ ก็ถึงออกมานะครับ ขับมาจอดออกมาจอดไว้เฉยก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ ก็จะเป็นการไม่คุ้มค่า ว่าออกรถมาเพื่อจอดนะครับ ออกมาเราต้องใช้ประโยชน์ไม่ต้องกลัวมันเก่านะรถใหม่ ใช้ไปเลยนะครับช่างแมวขับใช้งานอย่างเดียวนะครับ จนดูเข็มไมล์นะฮะตอนนี้เท่าไหร่ละ เข็มไมล์การวิ่งนะครับ จะ30,000อยู่แล้วครับ รถปีเดียวจะ30,000โลแล้ว ในสวนเขาก็ไม่ได้ขับเร็วนะครับ นี่ก็เต็มด้วยสวนยางพารานะ8 กิโลนะครับ จาก นาหรือสวนนะครับ เข้าหมู่บ้านนะครับ ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับ ช่างแมวอาจจะพึมพำพึมพำหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละหมู่บ้าน ไม่เหมือนกันแต่ละอำเภอนะครับ ก็บรรยากาศมาฝาก ก็สมัยก่อนตอนเด็กๆก็ช่างแมวใช้เดินนะครับ เดินจากหมู่บ้านไป ไร่ไปนาเนี่ยนะครับ หรือปั่นจักรยานพัฒนาหน่อยก็ปั่นจักรยานนะครับ พออีกสักพักก็ มีมอเตอร์ไซค์นะครับ พอพัฒนามาอีกก็ เริ่มแรกจาก เดินโทษทีเดินก่อนแล้วก็ ตอนนั้นก็มีเกวียนนะครับสมัยนั้นก็มีเกวียนสมัยเด็กๆนะครับ พ่อเขามีเกวียน แรกๆเดินก่อนนะครับ แล้วก็มีเกวียนแล้วก็มาจักรยาน แล้วก็มาจักรยานยนต์ แล้วสุดท้ายก็ทุกวันนี้ก็คือรถยนต์นะครับ ก็การพัฒนาก็ไปเรื่อยๆนะครับของ วิถีชาวบ้านอันนี้เป็นทุ่งนาข้าวนะครับเขาเกี่ยวไปแล้วนะครับ ก็พัฒนาไปเรื่อยในนี้ การพัฒนาเดี๋ยวนี้ก็มี เรื่องทำนาก็มีเกี่ยวด้วยมือกับเกี่ยวด้วยรถยนต์นะครับ ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า ความสะดวกสบายนะครับแล้วก็กำลังทรัพย์นะครับ กำลังสักน้อยก็ยังเกี่ยวด้วยมือนะครับเกี่ยวไปเรื่อยๆนะไม่รีบอะไร แต่ถ้าใครกำลังทรัพย์เยอะก็ใช้รถเกี่ยวข้าวนะครับ เร็วดีก็ลงทุนเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะ ใครจะสะดวกแบบไหนนะครับ โอเค มาละ ตอนนี้ก็มีสวนปาล์มนะสวนปาล์ม สวนกล้วยนะครับ ก็แล้วแต่ใครจะปลูกอะไรนะครับ อำเภอสังคมก็ประมาณนี้แหละบ้านผักสมลำพูพานนะครับ เหมือนจะเป็นสองหมู่บ้านติดกันนะครับ เอาบรรยากาศมาฝาก โอเค ก็อย่างที่ว่านะครับถ้าข้าวราคาถูก เราก็ มียุ้งฉางหรือเราก็เก็บไว้ก่อนนะตากให้แห้งนะครับเก็บไว้ เวลาแพงค่อยไปขายถูกเราก็ไม่ขายอะไรประมาณนี้ครับ เราเป็นเกษตรกรเราก็มีทางเลือกของเราได้นะครับบางที ช่างแมวก็คิดว่าน่าจะ มีประโยชน์นะครับว่าไม่ใช่ว่าจะรีบขาย แต่บางคนเขาก็อย่างว่านะทำเยอะก็ต้องรีบขายนะครับ แต่เราทำน้อยก็เก็บไว้กินอะไรประมาณนี้หรือว่าขายเล็กๆน้อยๆนะครับ ประปาหมู่บ้านนะครับใช้อยู่ บ้านลำพูพานนะครับตรงนี้ ทางก็โอเคนะครับเป็นคอนกรีตนะครับในหมู่บ้าน ถนนคอนกรีต ทางไปสวนก็ถนนยางมะตอยนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ก็มาที่บ้านนะครับ ทางนี้ก็เป็นทางดินแดง สมัยก่อนก็จะเป็นอย่างเงี้ยสีแดงๆนี่แหละ แล้วก็ยุงข้าวก็นี่ อ๋อแม่เขาเปิดไปแล้วนี่หว่า นี่นะ <laughs> ได้ป่ะได้ป่ะ โอเค ถึงแล้วเดี๋ยว ดับเครื่องก่อน โอเค อ๋อนี่ก็รถน้องเขย ที่หยอดข้าวของน้องเขยนะแล้วก็รถไถ คูโบต้า ถึงยุงแล้วครับเดี๋ยว อ๋อแม่เขาเปิดไปแล้ว อ๋อเตียนเลยไหม <laughs> โอเคก็มีสองอย่างนะครับเนี่ย สมัยเก่าก็เขาจะทำ ถ้าแถวบ้านก็เรียกเล้านะครับมีกุญแจล็อก ด้านบนตัวนี้นะครับ ก็จะอาศัยแผ่นไม้เนี่ยครับเนี่ยไม้เนี่ย ไม้เนี่ยเสียบ เสียบเข้าอย่างนี้นะเดี๋ยวก็ทำให้ดู โอ้ตัวทีใส่จากด้านบนนะด้านบน แผ่นไม้ เสียบเข้ามา ก็เรียงแผ่นนะครับ เนี่ยก็จะเป็นประตูนะครับประตูเล้า บานสุดท้ายก็ใส่หูหิ้วตัวนี้เพื่อล็อกนะครับ ล็อกตรงนี้นะ ใส่นี่ วาง ชั้นจนถึง สุดท้ายนะครับ เอียง โอเคเดี๋ยวกดนะครับ โอเคอันนี้มาสิ บอเราขึ้นน้ำอยู่ โอเคก็แบกขึ้น ก็เทก็ได้ง่ายก็ไม่ต้องเทนะครับ เก็บไว้ที่เรามันจะแห้งนะครับมันจะไม่มีความชื้น ลักษณะเล้าของ แถวบ้านช่างแมวนะครับเป็นลักษณะนี้แม่นี่
บ่ละบ่ได้มาทะละ
นี่ก็ตัวบ้านก็จะเป็นอย่างนี้
รถซาเล้งรถ
ก็จะเป็น บ้านสมัยเก่านี่แหละ สองชั้น เราก็เป็นอย่างนี้
ย่างบ่ได้เอาหนูเขาลุก
ฮะ เอาที่บริลงผมเอาลงหน่วยหนึ่งนี่แหละ โอเคใช่ไหมก็ขอแบกก่อนนะครับ โอเคมันก็ยกแบก ตั้งนั้นก่อนนะฮะแล้วก็ทอดอีกทีนะครับ ทำเป็น2ทอดนะครับ มันจะแบกขึ้นทีเดียวก็ได้นะครับแต่อย่างนี้ดีกว่า ทุนแรง โอเคนี่ขนมาแล้วนะครับ หมดละ ก็เหลืออีกประมาณ10กระสอบนะครับเดี๋ยวค่อยขนใหม่ อันนี้ก็เรียงท่านี้แม่เขาบอกเรียงท่านี้ จะตั้งก็ได้กระจายน้ำหนักนะครับ10กระสอบ จะเทก็ได้เทมันเก็บลำบาก นี่เผื่อจะขายหรือว่าจะเอาไป ลงสีก็ง่ายเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีเทนะครับมันจะมีเม็ดข้าวอยู่ โอเคนะครับ วิธีแก้ปัญหา ราคาข้าวตกต่ำของช่างแมวนะครับ การเก็บ ในยุ้งฉางหรือเล้านะครับภาษาอีสานเรียกเล้านะครับ เก็บในเล้า สอบปุ๋ย50 กิโลนี่แหละเดี๋ยว นี่ยังไม่ปิดนะครับ แผ่นไม้ รออีกนิดนึงรอให้แดด ข้าวแห้งก่อน โอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมว ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับ สู้ๆครับเนี่ยครับชีวิตลูกเกษตรกรเหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นสายช่างอย่างเดียว เรา ยังไงก็ต้องทำมาหากินนะครับ ข้าวก็หนีไม่พ้นนะก็ต้องทำ ไม่งั้นต้องซื้อเขากินนะครับ ยังไงมีข้าวในเล้าหรือในยุ้งฉาง หรือว่าเก็บไว้ขายตอนที่ราคาแพง ก็ไม่ต้องขายตอนราคาถูกนะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณครับที่รับชมงาน ยังไงก็พยายาม กดติดตามครับ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่างแมวมีลง เกือบจะทุกๆวันนะครับ ขอบคุณครับ โอเค เดี๋ยวก็ ในรถสูงไปต่อ ช่างแมว เอาเจ้าบอกไปบ่ บอกไปหน้าบ่
บ่ไปซื้อยังกินน่ะข้าวยังกินไปก่อนแม่ที่บ่ได้เหมือนละ
ครับครับครับ โอเค